จริงเยี่ยมจริงจริง มาถึงเพลงสุดท้ายของเราแล้ว ใช่ไหมขอเช็คก่อน <laughs> ใช่เพลงสุดท้ายแล้ว ก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมที่มาเจอกันวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ อะไรนะครับ ฮะ พอไหมครับ
Look at the time through ancient eyes, leave it along the same. What's wrong never boys, but I still wash away. Anyway, I hold my breath along. How can I say I do a thing when I got so many things racing through my head? Before four thirty, before four thirty, can't do a thing with the wrong my brain. Before four thirty, before four thirty, how should I try to make you mine? Can't wait to see you today.
ขอบคุณครับผมเจอกันนะครับ
ส่งเสียงให้กับ Mew Suppasit หน่อยเร็ว
อิ่มอกอิ่มใจกันหรือยังเนี่ย ยังไม่อยากให้ไปหรอ
อ่า
อีกสิบเพลงเลยเหรอ
อีกสิบเพลงก็รอดูคอนเสิร์ตใหญ่มิวเลยนะครับ นะฮะขอบคุณน้องมิวด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับเจอกันนะครับ
โอเคครับเอาส่งเสียงให้ Mew Suppasit นะครับ
ไม่ขอถ่ายรูปหนึ่งที
อ๋อ
เอาดิเอาดิซุปตาขอถ่ายรูป
อืม
จัดผมกันใหญ่เลยนะเธอ
ใช่ เอาแป้งขึ้นมาโบ๊ะเร็ว พี่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้แบบว่ามาเจอเพื่อมาร้องเพลงของมิวแล้วแหละ เราเหมือนจ้างมิวมาเพื่อให้มาฟังเราร้อง
อ่ะตบแป้งเพิ่มได้นะคะ
เพราะทุกคนร้องไป
เซลฟี่แล้ว
ขอติดกล้องมิวด้วย ขอติดกล้องมิวด้วย เออ เออ ขอบคุณนะครับ ขอฝากติดตามน้องมิวตลอดไปด้วยนะครับ Mew Suppasit